สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ฟลุค เกริกพลเล่าเหตุผลให้ลูกอายุ 19 ใช้เดือนละ 20,000 เป็นคู่รักที่น่าอิจฉามากๆสำหรับฟลุค เกริกพลและนาตาลี เจียรวนนท์ทายาทซีพีตระกูลมหาเศรษฐี เรียกได้ว่าหลังจากทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานถึง 10 ปี จะเห็นว่าทั้งคู่มีโมเมนต์น่ารักน่ารักหวานๆด้วยกันตลอด ล่าสุดคุณพ่อฟลุค เกริกพลได้ออกมายอมรับแล้วว่าตนได้ให้เงินเดือนลูกชายน้องอชิ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนกับอดีตภรรยาโบชยาดาเดือนละ 20,000 บาท เหตุอยากให้ลูกชายน้องอชิรู้จักการบริหารเงินและบริหารการใช้จ่ายเอง เพื่ออยากได้สิ่งของจะได้รู้จักเก็บเงินซื้อเอง คุณพ่อฟลุกยังบอกอีกว่าน้องอาชิเองเป็นคนเก็บเงินเก่งมาก และตนก็ติดลูกชายหนักมากเช่นกัน และไม่พร้อมให้น้องอาชิไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ เพราะหากไปเรียนต่อที่ต่างประเทศจริงๆ ตนต้องคิดถึงลูกชายคนนี้มากๆ แต่อนาคตไม่แน่นอน อีกทั้งอดีตคาสโนวาตัวพ่ออย่างฟลุค เกริกพลมัสยวานิชกับภรรยาสาวสุดสวยลีนาตาลี เจียรวนนท์สั่งไก่มานั่งทานอาหารอยู่ในร้านสุดหรูกลางกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ซึ่งฟลุกก็ได้เปิดเผยราคาเจ้าไก่ตัวนี้ว่ามีราคาสูงถึงตัวละ 12,000 บาทเลยทีเดียว ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก w o c i e News ขอบคุณครับ